สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง L1TTLE BOY และตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Little Movie Review รายการนี้จะเป็นการรีวิวหนัง ซีรีส์และอนิเมะต่างๆ ที่น่าสนใจนำมารีวิวและแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ไปลองดูกันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันนั้นก็อย่าลืม donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง L1TTLE BOY ด้วยนะครับ เพราะทางช่องเรายังไม่สามารถเปิดรับรายได้จากทาง YouTube ได้นะตอนนี้ ยอด donate เพียงเล็กน้อยของท่านผู้ชมจะทำให้ช่องนี้เติบโตมากขึ้นในอนาคตแน่นอนครับ สามารถ donate ได้ตามช่องทางนี้เลยครับผม Fugou Keiji Balance Unlimited ชื่อไทยคุณชายนักสืบรวยไม่จำกัด เป็นอนิเมะแนวสืบสวนสอบสวนปนความ comedy อนิเมะเรื่องนี้สร้างจากนิยายขายดีที่ชื่อว่า Fugou Keiji และเคยทำเป็นซีรีส์มาก่อน แต่เปลี่ยนตัวเอกให้เป็นผู้หญิงแทนครับ Fugou Keiji Balance Unlimited มีจำนวนตอนทั้งหมด 11 ตอน เริ่มฉายตอนที่ 1 เมื่อวันที่ 9 เมษายน ปีคริสตศักราช 2020 และฉายตอนอวสานเมื่อวันที่ 24 กันยายนในปีเดียวกัน สำหรับเรื่องนี้ได้ผู้กำกับเป็นคุณโทโมฮิโกะ อิโต้ผู้ที่เคยกำกับอนิเมะชื่อดังอย่าง Sword Art Online ใน 2 ซีซั่นแรกมาเป็นผู้กำกับ ด้านงานสร้างได้สตูดิโออย่าง CloverWorks เป็นผู้สร้างครับ เนื้อเรื่องย่อ คาโต้ ฮารุ นักสืบหนุ่มแห่งกองอาชญากรรมสมัยใหม่ เขาทุ่มเทปฏิบัติภารกิจด้วยความซื่อตรงอยู่เสมอ แต่แล้ววันหนึ่งในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับคัมเบะ ไดสุเกะ ผู้ที่มาพร้อมกับความแปลกสุดขั้วโดยการใช้เงินแก้ปัญหาทุกอย่าง ถึงแม้ว่าการปรากฏตัวของไดสุเกะจะช่วยคลี่คลายปัญหาต่างๆไปได้ แต่ฮารุกลับไม่ชอบการใช้เงินแก้ปัญหาของไดสุเกะเลย แต่อยู่ๆไดสุเกะก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาอีกครั้ง ในกองอาชญากรรมสมัยใหม่ โดยทั้งสองคนต้องทำงานร่วมกันในฐานะคู่หู เพื่อคลี่คลายคดีสุดท้าทายที่พวกเขาต้องเจอครับ แนะนำตัวละคร คัมเบะ ไดสุเกะ สมาชิกใหม่ของกองอาชญากรรมสมัยใหม่ ที่ได้รับการฝึกพิเศษจากสหราชอาณาจักร ไดสุเกะเป็นมหาเศรษฐี และเป็นผู้นำของตระกูลคัมเบะในปัจจุบัน แถมเขายังมีทรัพย์สินให้ใช้แบบ unlimited อีกด้วย คาโต้ ฮารุ นักสืบกองอาชญากรรมสมัยใหม่ อดีตเขาเคยอยู่ทีมหนึ่งของกองสืบสวน แต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาถูกสั่งย้ายมาอยู่หน่วย 2 แทน เขาเป็นคนทุ่มเทกับการทำภารกิจอย่างสุดความสามารถ และมักจะหงุดหงิดกับทัศนคติในการใช้เงินของคัมเบะ ไดสุเกะอยู่เสมอครับ สำหรับงานภาพถือว่าได้มาตรฐานเลยนะครับ ไม่ค่อยมีงานเผาเท่าไหร่ ใช้ 2D ผสมกับ 3D เหมือนกับอนิเมะส่วนใหญ่ในสมัยนี้ ลายเส้นสำหรับผม ผมมองว่ามันดูเหมาะสมสำหรับอนิเมะแนวนี้แหละครับ ดูเป็นแนวผู้ใหญ่ไม่ได้ออกแนวน่ารักมากจนเกินไป เสียงประกอบถือว่าจัดวางได้ดี ไม่ได้รกจนเกินไปครับ การตบมุกโบ๊ะบะถือว่าทำได้ดีเลย มาในส่วนของเนื้อเรื่อง เรื่องนี้จะแบ่งเป็น2เฟสด้วยกันนะครับ ช่วงตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 5 จะออกมาในแนวการไขคดีเล็กๆน้อยๆ บวกกับความฮาซะส่วนใหญ่ครับ ช่วงเฟส1จะดูไม่ค่อยมีอะไรมาก เหมือนแค่แนะนำตัวละคร แล้วค่อยๆ ปูเนื้อเรื่องไปในโหมดที่ดูจริงจังขึ้นในช่วงเฟสที่ 2 ครับ เฟสที่ 2 จะเริ่มตั้งแต่ตอนที่6ถึง11 เนื้อเรื่องจะเข้าสู่โหมดจริงจังขึ้นมาแล้วครับเราจะได้รู้ว่าเพราะอะไรคัมเบะ ไดสุเกะถึงกลับมาญี่ปุ่น และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง จะมีการเล่าเหตุการณ์ในอดีตสลับกับปัจจุบัน การไขคดีในช่วงท้ายเรื่องถือว่าทำได้ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ครับ คนดูเข้าใจง่าย ถ้าคุณเป็นคนช่างสังเกตจะเข้าใจได้ไวมากเลยครับ ส่วนเพลงประกอบหลักของเรื่อง ได้วงบอยแบนด์อย่างวง SixTONES มาขับร้องเพลงที่ให้อารมณ์แนวสืบสวนสอบสวนอย่างเพลง Navigator ครับ คะแนนสำหรับคุณชายนักสืบรวยไม่จำกัด ผมให้8เต็ม10ครับ ผมว่าจริงๆแล้วน่าจะทำเนื้อเรื่องได้ยาวกว่านี้นะ11ตอนยังดูไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ การไขคดีถือว่าใช้ได้นะ แต่มันไม่ได้หลากหลายหรือพีคมากเท่าไหร่นะครับในมุมมองของผม เรื่องนี้ผมชอบตรงตอนจบของแต่ละตอนน่ะ มันจะบอกเงินที่ไดสุเกะใช้ไปครับ ถือว่าฉีกจากอนิเมะเรื่องอื่นๆดีนะ อนิเมะเรื่องนี้สอนเราอะไรหลายๆอย่างมาก ถ้าตีความดีๆนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ดู เรื่องนี้พลาดไม่ได้แล้วสำหรับสายที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวน รับประกันความสนุกอย่างแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่าผิดๆอันนั้นจอรอ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องคุณชายนักสืบรวยไม่จำกัด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่าคุณอยู่ทีมไหน ระหว่างทีมไดสุเกะกับทีมฮารุ พร้อมเหตุผลเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง L1TTLE BOY ยังไงวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ